สวัสดีครับวันนี้มีรถนะครับนี่จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะครับผมห้าคันสี่แบรนด์นะครับครบๆเลยลูกค้า ลงแม็กให้เรียบร้อยทุกคันนะครับผมพร้อมซิ่งพร้อมลุยแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งแฮชแบ็กซีดานนะครับลูกค้าราคาชิวๆผ่อน หกเจ็ด พันนะตอบโจทย์สุดๆลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยกับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยลูกค้าวันนี้มีจัดทรงลงแม็กให้ดูทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz นะครับลูกค้าราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในช่วงปี สองพันสิบแปด เป็น Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S เลยลูกค้าสภาพสวยๆนะครับลงแม็กจัดทรงเรียบร้อยนะครับผมเท่สุดๆนะใครที่สนใจนะครับผม รีบมาดูรถด่วนๆนะครับผมไม่จบแค่นี้ลูกค้า Suzuki Swift นะครับนี่ Suzuki Swift นะครับผมสีแดงอย่างสวยเลยลูกค้าอยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะ ลงแม็กอย่างเท่นะครับลูกค้าจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เลยนี่ Suzuki Swift นะสีแดงลูกค้าหล่อมากนะครับ ไม่หมดแค่นี้นะครับแบรนด์โตต้าเราก็มีนะครับจัดทรงลงแม็กเช่นกันนะครับลูกค้าคันนี้สวยมากๆได้ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง ตัว G Yaris เลยนะ ตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุ้มจัดๆนะ ต่อไปลูกค้านี่ มิตซูบิชินะครับผม Attrage นะ โอ้โหนะสวยมากๆนะครับลูกค้าได้หน้าโฉมใหม่เรียบร้อยปี สองพันยี่สิบ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นโอ้โหได้ปี ยี่สิบ ไปใช้งานนะครับไมล์น้อยๆเลยลูกค้าลงแม็กให้เรียบร้อยพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลย ไม่จบแค่นี้ลูกค้านี่ Mirage นะครับ มิตซูบิชิ Mirage นะครับ Limited Edition นะสุดยอดมากๆนะครับคันนี้สวยเลยลูกค้าล้อแม็กดำนะครับหลังคาดำสติ๊กเกอร์สวยๆนะครับไฟโปรเจคเตอร์ มิตซูบิชิ Mirage ลูกค้า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า ไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะสุดจัดเช่นกันนะครับผมงั้นเริ่มที่ Mirage กันก่อนเลยไหมเดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับคันนี้สวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผม คันนี้นะลูกค้าได้โฉมปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลยนะครับออปชั่นมาครบๆเหลือๆเลยนี่ลูกค้า เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับหน้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับนี่แอร์นะครับปรับ manual เกียร์ออโต้เบาะนะครับผมสีดำคาดด้วยแดงนะอย่างหล่อเลยนะครับลูกค้าเบาะทุกอย่างภายในกิฟใหม่จริงๆนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม black top หลังคาดำอีกต่างหากนะสุดยอดนะครับ ด้านหลังนะครับไม่ถือว่าเล็กเลยนะกว้างขวางเลยลูกค้า สภาพดีมากๆนะครับนี่ ยังใหม่นะครับคันนี้เหมือนได้ป้ายแดงเลยลูกค้า ด้านหลังนะครับผมเก็บสัมภาระได้เยอะแน่นอนลูกค้านี่นะครับ สายแคมปิ้งกางเต็นท์นะ ต้องจัดเลยนะครับ คันนี้ไปกันสองคนขนของได้เพียบๆนะครับนี่ เอาเรื่องนะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าสำหรับคันต่อไปนะครับ เป็น Mitsubishi Attrage นะครับ มีทั้งซีดานและแฮชแบ็กเลยนะลูกค้าแบรนด์นี้นะ สุดยอดมากๆนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ พันสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทลูกค้าในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่หน้าใหม่กิ๊กเลยนะ ไฟนะครับฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้า สเกิร์ตรอบคันลูกค้า อย่างสวยเลยล้อแม็กนี่อย่างเท่นะครับ เอาเรื่องสุดๆนะ มาดูภายในกันนะครับ ฟิล์มติดแล้วกันสาดก็มีนะครับลูกค้า หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มาครบๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์นะ โอ้โห ออโต้อีกต่างหากนะ เลขไมล์นะครับ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะ สุดยอดนะครับผม คอนโซลอย่างสวยลูกค้า คอนโซลอย่างสวยนะครับ นี่ เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้า เบาะนะครับ ภายในทุกอย่างสวยกริบเลย เนียนๆนะครับ ลูกค้าคันนี้ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยทั้งคันเลย ไฟท้ายทุกอย่างสวยกริบๆนะครับ ลูกค้าใครที่ชอบซีดานนะครับ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะ นี่ อย่างหล่อนะครับ ลูกค้าเป็นไง สวยมากๆนะครับผม แบรนด์ต่อไปนะครับ ถือว่าชั้นหนึ่งเลยลูกค้า Toyota Yaris นะครับผม นี่แม็กยังหล่อนะครับ แม็กยังหล่อได้สีขาวอีกต่างหากนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของโฉมปี สองพันสิบสาม เลยลูกค้า เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้น นี่ โฉมปี สองพันสิบสาม นะครับ หน้ายังเท่และทันสมัยเหมือนเดิมนะลูกค้าสำหรับ Toyota นะ ในส่วนของตัวไฟนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่ได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะ ไฟหลอดลูกแก้วแล้วลูกค้า อย่างหล่อเลยนะครับ ได้เป็นสีขาวอีกต่างหากนะครับ ลงแม็กให้เรียบร้อยนะ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่จับนะครับ Smart Entry พร้อม Push Start นะ สุดยอดนะครับผม คอนโซลใหม่กิ๊กลูกค้าภายในสวยงามเลยครับ นี่ กิ๊บกิ๊บใหม่ๆ เดิมๆจากโรงงาน มาพร้อม Smart Entry Push Start นี่ครบๆนะลูกค้า สวยมากๆนะครับผมภายในงานดีจัดๆนะครับ ไม่จบแค่นี้ลูกค้า นี่ Suzuki Swift นะครับผม นี่ใครที่ชอบสายแฮชแบ็กนะครับ ตอบโจทย์เลยคันนี้นะครับลูกค้า ตอบโจทย์เลยคันนี้สวยมากๆนะครับลูกค้า ได้เป็นสีแดงด้วยนะครับผมสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตรอบคันมีมาครบๆนะครับนี่อย่างหล่อนะครับ สวยงามลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะ สุดยอดนะครับผม มาเดี๋ยวพาดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับ ภายในสวยนะลูกค้าสำหรับ Suzuki Swift นะครับผมเครื่องยนต์ดีนะ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์สามสูบลูกค้าภายในใหม่กิ๊กเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมเครื่องเล่นวิทยุเดิมๆมาจากโรงงานนะ สวยมากๆนะครับนี่ที่จับอย่างเท่นะลูกค้า ภายในด้านหลังนะครับผมสะอาดมากๆนะครับ สวยงามเลยลูกค้าคันนี้นี่ยังก็ได้ป้ายแดงนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะแน่นอนนะครับ นี่เป็นไงอย่างลึกนะครับลูกค้า ใช้งานได้จริงนะ หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะนะครับผม หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับลูกค้าคันนี้ สีแดงสดๆนะ เดี๋ยวให้ดูท้ายของ Yaris หน่อยเมื่อกี้ลืมนะครับลูกค้า ดูท้าย Yaris หน่อยนะครับถาดท้ายไปครบนะครับลูกค้า นี่ถาดท้ายไปครบนะครับ หัวน็อตสวยเช่นกันนะครับลูกค้าเห็นไหมสวยเดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างดีๆเลยลูกค้าของเรานะครับเน้นรถคัดเกรดนะครับ ผมเล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอนนะครับ ลูกค้าเล่มชำรุดสูญหายไม่มีแน่นอน สภาพดีทุกคันการันตีให้ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็น Honda Jazz นะครับลูกค้า Honda Jazz จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยเหมือนกันนะครับหล่อแน่นอนลูกค้าคันนี้ เป็น Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับผมราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ในโฉมปี สองพันสิบแปด สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ถือว่าตัวไฮไลท์เลยนะครับ อยากขายสุดๆนะ เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลนั้นลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ภายในสวยนะครับผมจอนี่เกือบสิบนิ้วได้นะลูกค้าใหญ่มากๆนะครับผมหล่อเลยนะครับ ภายในนี้เดิมๆจากโรงงานเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาครบๆนะครับ ด้านหลังเป็นไงลูกค้าพับราบได้เลยนะครับ สาวก Jazz ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยคันนี้ สวยงามมากๆนะครับ ได้สีขาวด้วยลูกค้า ลงแม็กจัดทรงเรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะครับนี่เป็นไงกว้างขวางเลยลูกค้าสำหรับ Honda Jazz นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ เมคอาร์ตสวยๆแน่นๆเลย นี่หล่อมากๆนะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับทั้ง ห้า คันนี้นะครับผมติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย หรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับลูกค้า ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเท่านั้นลูกค้า ทั้ง ห้า คันนี้อยู่ที่ผมหมดทุกคันนะ สามารถมาตรวจเช็คดูรถได้เลยนะ ลูกค้าคันนี้ทุกคันที่แจ้งไปนี้น่าใช้มากๆนะครับ ไมล์น้อยๆแทบทุกคันเลย ได้แฮชแบ็กหรือใครที่ชอบซีดานก็มีให้เลือกอีกเยอะนะครับลูกค้าสำหรับรถ segment หนึ่งจุดสอง แบบนี้นะครับหลนอีโคคาร์แบบนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถสวยๆคัดเกรด A แบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ